แม่ยอมคลานเข่าต่อหน้าครู ดร.หมวย อริสรา มีทุกวันนี้เพราะแม่ เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลใน TikTok ค่ะ ที่แม้รายการนี้จะ on air ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วก็ตาม สำหรับการออกรายการแบบพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวดร.หมวย อริสรากำธรเจริญ หรือดร.อริสราวิภาตวัฒน์ผู้ประกาศข่าวคนดังมากความสามารถ ที่ครั้งหนึ่งเจ้าตัวได้พาคุณแม่จุฑารัตน์กำธรเจริญมาออกรายการครอบครัวเดียวกันค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเป็นพิธีกรนะคะ แต่ในวันนั้นรับหน้าที่เป็นแขกรับเชิญ พร้อมกับเซอร์ไพรส์กับแขกพิเศษอย่างพี่ชายนพพรกำธรเจริญ ผู้กำกับละครซิทคอมค่ะ ซึ่งสิ่งที่กินใจจนทำให้กลายเป็นไวรัลก็คือคำว่าแม่ที่ทำเพื่อลูกของตนเองนั้นมันช่างยิ่งใหญ่ค่ะ ในเรื่องราวของคุณแม่จุฑารัตน์ที่ถ่ายทอดออกมาได้สมกับคำว่าคุณแม่ผู้ไม่มีขีดจำกัดจริงๆค่ะ เพราะการที่อยากให้ลูกของตนเองมีอนาคตมีการศึกษาที่ดี แม่คนนี้ทำทุกอย่างแม้กระทั่งคลานเข่าเพื่อที่จะขอใบสมัครให้กับลูกตัวเอง จนทำให้ดร.หมวยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะได้รับเกียรตินิยมหรือคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ค่ะ โดยดร.หมวยได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าแม่บอกว่าต้องพยายามให้ได้เรียนโรงเรียนดีๆ ซึ่งตรงนี้หมวยทึ่งมากเลย คือไม่คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะพยายามให้ลูกเรียนดีๆ แม่เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย เพราะตอนที่แม่พาไปสมัคร หมวยก็ยังไม่รู้ว่าแม่รู้จักโรงเรียนนี้ได้ยังไง เป็นเรื่องที่ทึ่งมาก บ้านเราก็อยู่ไกล บ้านเราไม่ได้ร่ำรวย และที่มากไปกว่านั้น เวลาที่แม่ไปเฝ้า แม่เขียนหนังสือไม่ได้ซึ่งคุณแม่จุฑารัตน์ก็ได้เล่าให้ฟังว่า เขาไม่ขายใบสมัครให้แม่ และแม่เห็นมาแม่หลุย พอเขาออกจากห้องน้ำแม่ไม่มีความอายนะ แม่คุกเข่าตามเขาไปจากห้องน้ำไปถึงออฟฟิศ ก็คลานตามเขาไป ถามว่าอายไหม เราไม่สนใจนะ เราอยากให้ลูกสาวเรียนที่นี่ และมาแม่หลุยเขาก็ให้ใบสมัครสอบ แม่ดีใจมาก พอถึงเวลาสอบ สอบเสร็จแล้วก็สามารถเข้าเรียนที่นี่ได้สำเร็จค่ะก็เรียกได้ว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ